กล่องบุก tomitsu ปั่นสองนิ้ว คู่มือ โอ้เข็มรัดท่อ หางปลา โอ้กองแกง ของโคตรกากนะ กองแกงกันนะ Tomitsu <coughs> Tomitsu ปั๊มสองนิ้ว <coughs> แปดจุดห้าแรง ออน ปิด ออฟ ออน แปดจุดห้า ที เอส เอ็ม แปดจุดห้า <coughs> มีเซ็นเซอร์กันน้ำมันหมด สวิตช์ปิดเปิด นี้ปั๊ม ขนาดสองนิ้ว